สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีเก็บฟักทองให้ได้นาน จะเข้าตู้เย็นหรือไม่แช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ เป็นการถนอมอาหารที่ทำให้ฟักทองเนี่ยไม่เสียง่ายนะคะ จะมีฟักทองที่เราจะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้กับเก็บได้เป็นลูกนะคะ ฟักทองจะยังหอมอร่อยสด แล้วก็ไม่ขึ้นราด้วยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลย เราจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ฟักทองเนี่ย เอ่อ มาจากดินเลยนะคะ บางทีเนี่ยล้างให้สะอาดก่อน เพราะว่ามีคราบดินคราบ เอ่อ สวนจากไร่เนี่ย บางทีก็ทำให้เราเนี่ยจะต้องเจอกับแบคทีเรียหรือว่าอะไรที่อยู่ในดินนะคะ เพราะว่าเขาปลูกมาแล้วเขาก็ติดดินวางอยู่ที่พื้นเลยนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เขาสะอาดก่อน ล้างขัดให้ทั่วเลยค่ะ ให้เศษดินเศษฝุ่นออกให้หมดก่อนเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาหั่นแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ และสิ่งที่สำคัญเลยก็คือ เราจะต้องเอาเม็ดออกก่อน เพราะบริเวณเม็ดเนี่ยเขาจะมีความชื้นแฉะ ทำให้เกิดแบคทีเรียได้ง่าย เวลาเก็บเนี่ยจะเก็บไม่ได้นานค่ะ จะเป็นราก่อนเลยตรงบริเวณช่วงเม็ดนะคะ เราก็เอาช้อนเนี่ยตักเอาเม็ดออกก่อนเลยค่ะ ตักให้สะอาดเลยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้แบบว่าเจ๊ปานจะเอาเม็ดออก เพราะว่าลูกเขาใหญ่มากเลยนะคะ แล้วตรงเนี้ยก็คือพื้นที่ลูกใหญ่อย่างเงี้ย อาจจะไม่มีตู้เย็นเก็บ เราก็เอาเม็ดออกก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ เอาเยื่อเอาใยออกให้หมดเลยนะคะ ในกรณีเก็บลูกใหญ่แบบนี้ พื้นที่เก็บไม่ไม่สามารถเข้าตู้เย็นได้นะคะ เจ๊ปานก็จะใช้อันนี้เลยค่ะ ปูนแดง ปูนแดงแบบนี้เนี่ย เอาไว้ทำปูนใสหรือว่าเอาไว้ใส่อาหารล้างผักนะคะ เราจะเอาปูนแดงเนี่ยมาทาให้รอบๆตัวฟักทองเลยนะคะ ปูนแดงเนี่ยนอกจากจะทำให้เป็นการถนอมอาหาร เราจะทาให้ทั่วอย่างนี้นะคะ ถนอมอาหารทำให้ตัวฟักทองแล้วก็ผักผลไม้ปกติเลยเนี่ย เขาจะสดกรอบอร่อยไม่เสียง่ายนะคะ แล้วก็จะทำให้เนื้อฟักทองเขาหวานขึ้นด้วยค่ะเพื่อนๆ เวลาฟักทองเอ่อมาแบบใหม่ๆอาจจะจืดเลยนะคะ ตัวปูนแดงเนี่ยช่วยได้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ทาให้ทั่วเลย รวมถึงด้านในที่เราเอาเม็ดออกด้วยนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ ทีนี้เก็บได้นานเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเสียเลยนะคะ ปูนแดงเป็นสิ่งที่ธรรมชาตินะคะ เป็นสมุนไพรเขาผสมขมิ้นมานะคะ ถ้าเจ๊ปานจำไม่ผิด เราก็จะได้การถนอมอาหารที่ไม่อันตรายด้วยค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ และนี่ก็เป็นการถนอมอาหารง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เก็บฟักทองได้นาน จะแช่ตู้เย็นหรือว่าจะไม่แช่ก็ได้ค่ะ ถ้าจะ ให้ดีนะคะ หาถุงใส่ กันฝุ่นแมลงนะคะ เราก็ครอบๆใส่ถุงไว้ ให้อากาศถ่ายเทให้สะดวกนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่เสียง่าย ไม่อบเกินไปนะคะ เราก็ใส่หลวมๆในถุงแบบนี้ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งค่ะเพื่อนๆ และอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเก็บฟักทองได้นานๆนะคะ สำหรับคนที่จะเอาไปประกอบอาหารเลย เจ๊ปานก็จะหั่นฟักทองเอาไว้เป็นชิ้นๆแบบนี้ จะใช้ก็ค่อยเอามา เอ่อ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดอีกทีนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมื้อหนึ่งเนี่ยใช้ฟักทองไม่เยอะ เราก็เก็บเป็นชิ้นๆนะคะ ได้เป็นชิ้นแบบนี้แล้ว หาถุงใส่ จะเป็นถุงแกงถุงซิปแบบเจ๊ปานก็ได้นะคะ แล้วก็ ปิดให้เรียบร้อย และนำฟักทองที่หั่นได้นะคะ มาแช่แข็งเอาไว้ เก็บฟักทองในตู้เย็น ช่องแช่แข็งแบบนี้ เก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ เท่านี้เองนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้ฟักทองที่เก็บไว้ทานได้หลายมื้อ เดี๋ยวเจ๊ปานจะเอาฟักทองมาทำน้ำซุปนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ มั่นใจเลยว่าฟักทองของเราจะเก็บได้นานหลายมื้อ เพราะว่ามาเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้ เราจะต้องมีวิธีถนอมอาหารนะคะ เจ๊ปานขอตัวเอาฟักทองไปทำอาหารก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ